ต้นไม้ขนาดใหญ่ได้หักโค่นขวางช่องทางการจราจรทั้งสองข้างบนถนนตรีรัตน์บริเวณโรงพยาบาลสิริเวชจังหวัดจันทบุรีนะคะทำให้รถติดเป็นทางยาวเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งคลี่คลายสถานการณ์ค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่หน้าถนนตรีรัตน์บริเวณโรงพยาบาลสิริเวชจันทบุรีแยกทางเข้าเทศบาลเมืองจันทนิมิตรได้เกิดเหตุต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นขวางช่องทางการจราจรทั้งสองข้างสืบเนื่องจากเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักในจังหวัดจันทบุรีและมีลมแรงทำให้ต้นจามจุรีขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณริมข้างทางหักโค่นลงมาขวางถนนพร้อมกับสายไฟฟ้าทำให้ในช่วงเช้าเกิดรถติดเป็นทางยาวทำให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทนิมิตรและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองจันทนิมิตรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนำเรือยนต์เร่งตัดกิ่งต้นไม้พร้อมที่จะเคลื่อนย้ายต้นไม้ออกนอกพื้นที่เพื่อเปิดช่องทางการจราจรขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีได้เข้าดูแลการจราจรเนื่องจากต้นไม้ดังกล่าวได้ล้มโค่นลงมาปิดทั้งสองเส้นทางการจราจรทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถวิ่งสัญจรได้และได้เปิดช่องทางการจราจรใหม่โดยใช้เส้นทางใหม่เลี่ยงไปบริเวณด้านหลังร้านอาหารต้นปาล์มทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมาการสัญจรเข้าตัวเมืองจันทบุรีที่บริเวณสี่แยกปั๊มศักดิ์ชัย1มีรถติดเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับที่บริเวณสี่แยกวัดไผ่ล้อมที่จะมุ่งหน้าออกตัวเมืองจันทบุรีรถเคลื่อนตัวได้ช้าแต่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองจันทนิมิตรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีต้องกำลังเร่งคลี่คลายสถานการณ์เพื่อเปิดเส้นทางการจราจรให้สามารถสัญจรได้เป็นปกติค่ะ